สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ใบมันจะพาเพื่อนๆมาดูต้นยางที่ใบมันทิ้งเอาไว้ ด้วยวิธีที่ฉีดน้ำหมัก เพื่อดูแลสุขภาพของต้นยางนะคะ ว่าหลังจากที่ใบมันได้ทิ้งเอาไว้แบบนั้น เป็นระยะเวลา1ปีนะคะ เมื่อปีที่แล้วก็ในช่วงเดือนนี้นะคะ ที่ใบมันได้มาดูแลต้นยางของใบมัน วันนี้ช่วงเดือนนี้ก็ตรงกับเวลาที่ครบ1ปีพอดีนะคะ เดี๋ยวใบมันจะให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆกันนะคะ ว่าต้นยางของใบมันที่ทิ้งเอาไว้1ปีมีลักษณะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆนะคะ ดูเลยค่ะเพื่อนๆ ดูวิธีการกรีดยางนะคะ หน้าข้างบน หน้าข้างล่าง ดูแล้วไม่สวยเลยนะคะเพื่อนๆ ใบมันก็เลย มาปรับปรุงแก้ไขนะคะ ด้วยวิธีที่ทิ้งเอาไว้โดยที่ไม่ต้องปลูกนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานใบมันก็กรีดไปแล้วนะคะ สภาพนะคะ นี่ก็คือคราบของน้ำยางเมื่อวานนี้นะคะ ว่า โอกก็เกือบจะเต็มถ้วยนะคะเพื่อนๆ ดูเลยค่ะเพื่อนๆว่า สภาพของต้นยางใบมันเป็นอย่างไรนะคะ นี่ก็เป็นของจริงนะคะ ใบมันไม่ได้ เอาภาพที่ไหนเป็นภาพของสวนยางใบมันเองนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูว่า นี่ก็เป็นประโยชน์ของการดูแลต้นยางด้วยวิธีที่เราไม่ต้องโค่นทิ้งนะคะ เราไม่ต้องรีบที่จะเอาเงินแสนนะคะ เรามาเก็บเงินแสนจากรายวันของเรา จากการที่เรามากรีดยางของเรานี่แหละค่ะ เป็นประโยชน์ที่เราได้ทุกวันนะคะ ถ้าเผื่อเรารีบโค่นขาย เพราะเราเห็นสภาพของต้นยางของเราแบบนี้ว่าต้นยางของเรามันเสื่อมสภาพ เราอย่าเพิ่งคิดว่าจะเอาเงินแสนจากต้นยางโดยการโค่นยางขายไม้ยางนะคะ เรามาดูแลวิธีนี้วิธีที่ใบมันได้ทำเอาไว้นะคะ นี่ก็เป็นวิธีที่เราเก็บเงินรายวันของเรานะคะ ถ้าเผื่อเราไม่ได้กรีดก็ไม่เป็นไรนะคะ ทิ้งเอาไว้แบบนี้แหละ เพราะว่ารัฐบาลเขาก็ยังจะช่วยสนับสนุน เรื่องเยียวยาทุกอย่างนะคะ รัฐบาลเขาสนับสนุนทุกอย่าง เราอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะโค่นไม้ยางนะคะ เพราะว่ามันเหนื่อยนะคะ ในการที่เราปลูกสวนยางใหม่ ต้นยางใหม่นะคะ คลิปนี้หากเพื่อนๆคนไหนคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับใบมันบ้านนาด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ